สวัสดีครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูหน้างานใหม่ของเราวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่บ้านสองคอนนะครับ ตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ต่อจากงานห้าไร่นะครับ มา ลอกบ่อนะครับ ลอกบ่อตอนนี้นะครับ เป็น บ่อของน้องชายนะครับ น้องชายของผมเองนะครับ เป็นน้องชายแท้ๆนะครับ รองจากผมนะครับ มาได้แฟนอยู่ที่บ้านสองคอนนี่แหละครับ ก็ได้มีโอกาส นานครั้งนะครับที่ ต่างคนก็ต่างมีภารกิจนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เจอเจอกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะปีละครั้ง พอดีนะครับทางลูกค้านะครับได้ ติดต่อทางเรานะครับ มาทำโคกหนองนา ก็ถือโอกาสนะครับทำให้น้องชายเลยนะครับ มาเป็นครูสอนนักเรียนนะครับ อยู่ที่ บ้านสองคอนนะครับ แล้วก็มาได้แฟนอยู่นี่เลยครับ อยู่บ้านสองคอนนะครับ ตำบลกุดชุมนะครับ มาอยู่ก็หลายปีแล้วครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ นะครับ ลอกเลนก่อนนะครับ ก็ติดตามชมนะครับผลงานนะครับ ว่า ทางเราจะขุดแบบไหนนะครับ ออกแบบมาแบบไหนนะครับ สระก็จะเป็นสี่เหลี่ยมรูป พื้นผ้านะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า ต้นไม้ก็รอบด้านเลยนะครับ <laughs> ดูก่อนว่าจะ ตกแต่งยังไงนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ตอนต่อไป เจอเลนอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ปลาไหลนะครับ เจอตัวเดียวครับบ่อนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่พอต้มเลยนะครับ หัวหน้าจวน จับเอาไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีทางน้ำเข้านะครับ ตรงนี้เป็นที่เนินนะครับ ที่สูง นะครับ ก็เลยไม่มี ทางน้ำเข้า ปลา ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะมีน้ำนะครับ ก็ได้ เคลียร์ลิงนะครับ พอดีคนขับคันข้างล่างนะครับ ก็มาเพิ่งกลับมาจากบ้านช่วงบ่ายแล้วก็ได้ ทำงานต่อนะครับ ไปธุระมานะครับ น่าจะตื้นนะครับ บ่อไม่ค่อยจะมีน้ำนะครับ หรือว่า ฝนไม่ค่อยตกด้วยน้ำประมาณแค่เข่านะครับ ที่เราได้ทำการสูบออกนะครับ แค่หัวเข่า นะครับ ไม่เยอะ ความกว้างบ่อเก่าก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าหกสิบ เมตรนะครับ เป็นบ่อที่เขาขุดดินเอาไปถมด้านโน้นนะครับ นี่นะครับ ด้านโน้นก็เลย อาจจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ลอกให้ลึกนะครับ เพื่อที่จะ เก็บกักน้ำนะครับ น้องชาย ต้องการน้ำนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำสวนเหมือนกันนะครับ ความลึกนะครับ เดิมๆก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ ไม่ ไม่เกินสองเมตรนะครับ จากดินเดิม อาจจะ ทำไม่ได้สวยนะครับบ่อนี้เพราะว่าเป็นที่แคบนะครับแต่ ก็จะ เอาแค่ความลึกนะครับแล้วก็แต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ น้องชายอยากได้แบบ มีคดโค้งนะครับ เดี๋ยวรอชมต่อไปว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ เสียดายต้นไม้นะครับต้นไม้มีแต่ต้นสวยๆเลยครับ ต้นพยุงต้นไม้แดงนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น เอ่อ กอไผ่นะครับ น่าจะเป็นไผ่ เขาเรียกไผ่อะไรที่เขาเอาไปทำ แคร่ทำอะไรประมาณนั้นนะครับทำโต๊ะ ทำเตียงอะไร นะครับ สวยมากเลยนะครับลำสวยตรงมากเลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่ <laughs> เดี๋ยวขอตัดสักกอหนึ่งนี่โอ้ครับ ทำกระท่อม แบบ สวยงามเลยนะครับกระท่อม แบบ มุงหญ้าคาเนาะ ไว้นั่งเล่นแบบ ปลายนาเย็นสบายครับ โอ้สวยมากเลยครับ ครับผมก็ติดตามชมต่อไปเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ วันแรกที่เราลงงานนะครับบ่อตรงนี้นะครับ ครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมและก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็เป็น มาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทักทายกันเนาะก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม